มา อืม มาซื้อแพมเพิร์สให้แม่ ก็เลยได้มานั่งกินข้าวพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันสวัสดีจ้าพี่น้องอืม
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พ้อกับเจ๊อ้อมกับยายแพ้อีกแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคน มากินข้าวนำกันพี่น้องมา
แกโทรศัพท์พี่เกือบบ่เห็นแพร
เห็นอยู่
เห็นบ่
อ่าอย่าหลายอย่าหลาย มา
มากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋าแจ่วปลาร้า
ของหนูก็แงนของพี่ก็ง่วม
อืมทางมันอืม
มาป่นเห็ดไข่พี่น้อง แซ่บแซ่บ
แจ่วปลาร้านำ ไก่เป็นตาบ่ล่ะ ออกมาธุระพี่น้องจ๋ามื้อนี้ออกมาซื้อแพมเพิร์สให้แม่
อืม
เลยมากินข้าวทักทายเพื่อนๆพี่น้องจ๋า
หน่อไม้ก็มีก็จะกินอย่างหลายอย่าง อันหน่อไม้ ถุงละสิบบาทเด้อ
บ่
อืมสี่หน่อพุ่น เอาไปเคี่ยนมันไม่ยังดอกซื้อสองถุงอืมถุงหนึ่งยี่สิบบาท
อืม
เป็นสามสิบ เดี๋ยวไปเคี่ยนซุป อันนี้ผักกูด อืมเลยนั่นยี่สิบ
อืม
อันนี้ผักกูดพี่น้องนะ
ได้หลายเนาะ
บ่เคยกินจากเทียเนี่ยครั้งแรก
แกงส้มแซ่บ
ใช่ไหม
อืม <coughs>
อืม
มา มาพี่น้องมา มากินนำกัน
มาจ้ะมามาเด้อสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อืมอันนี้ปลาแดก อ่ะตุ้ยปลาแดกก่อนพี่น้องเอ้ย มันมีถ้วยมีจานดอก
มา อืม
มาเฮ็ดธุระ แวะตลาดได้ของกินก็หิวข้าวที่บัดนี้
อืม หิวข้าว
ให้แน่เอื้อย เอื้อยเพิ่นเอากล้องข้าวมายายแพ้ก็ติดเลย ป่นเห็ดไข่ สิไปกินอยู่บ้านเอื้อยพุ่นละ
เอา
พอดีเลยมาตลาดนำกัน
อืมเอากล่องข้าวมา เพราะว่ามีหลานน้อยมานำพี่น้องจ๋า นี่ นี่เห็นบ่ อืม มีหลานน้อยมานำก็เลย เอาข้าวมานำ มาซื้อไก่ให้เพิ่นกิน พอดี เออ ขี่รถมา มาฮอดตรงนี้พี่น้องจ๋า อยากจะมาทักทายเพื่อนๆเนาะ อืม เป็นสวน อ่า ร่มเกล้า เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องจ๋า ก็เลย พากันแวะจักพักหนึ่งกินข้าว เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิป
อืม
จักครู่พี่น้อง แล้วก็ จั่งค่อยจะกลับกันเนาะแพรเนาะ <coughs> มากินข้าวนำกันพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง หิวคือกันเด่น อืม อืม มะเขือพี่น้อง อืม มะเขือ เขือเปราะ กินเป็นหน่วยเลย อืม
อืม
อื้อฮือ อืม
แซ่บเวอร์
ถั่วพูพี่น้อง อืม
เพิ่นว่าผักกูด ครั้งแรกที่กิน
แซ่บ เดี๋ยวพี่สิเล่าเรื่องผักกูดให้ฟัง
อืม อะ มีตำนานบ่
บ่แม่นมีตำนานดอก สมัยแต่กี้พี่อยู่ อ่า อยู่มาบปู ไปทางบ่อวิน
ยี่สิบหก คนดู สิบห้า คนดู
สิบห้า คนดูขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชม มา นี่ ตัวผู้
ป่นเห็ดไข่
อืม
แซ่บขนาด
อืม หมดปฏิหมดปฏิอัน
บ่รู้จัก
<coughs> ตรงโรงงานพ่อโอ มันอยู่หั่น ผักกูดงามงามน้องแพร
อืม โรงงานที่แต่ก่อนน่ะนะ
ใช่ แล้วพี่อะจะกลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์
ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก
อืม <coughs> พี่จะกลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์ มาที่นี่พี่ก็เก็บผักกูดมานำ เอามากำขายน้องแพร
อือ ๆ
เกิดเหตุสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะที่เขามาให้กำลังใจเนาะ <coughs> ที่นี่มันเกิดเหตุน้องแพร
อืม สวัสดีค่ะ
<coughs> รถชนกัน รถชนกันอยู่บันบึง ผักกูดนั่นเกลื่อนเต็มถนนเลยพี่น้องจ๋า นี่เบื้องหน้าอ้อมนี่ หน้าอ้อมนี่หยิบเป็นรอยพี่น้องจ๋า เป็นรอยกลัว ตาเตอนี่หยิบเบิดพี่น้องจ๋า นี่มาเล่าสู่กันฟังเนาะ อืม สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจรับชมเนาะจ้ะเนาะ
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ค่ะ
อืมกะมาเรา อืม มาเรา
ทักทายจ้า คุณภาษาอังกฤษ
อืม เห็นน้องว่าผักกูดว่ามันงาม แต่พี่อ้อมเก็บมา ยอดซ้ำนี่น้องแพรเป็นยอดใหญ่ๆตุปุตุปิน่ะนะ อืม
อืม
ทอหน่อไม้นี่ก็มี
อ่อน ๆ เนี่ย
อืม แต่อันนี้ยอดมันน้อยๆพี่น้อง แต่มันก็กินได้ แต่ก็กรอบ แกงส้มแซ่บ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ ถ้าผู้ใดเฮ็ดกินเป็นพี่น้อง อืม อืม ฮะ มากินนำกัน
สวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สามสิบหก คนเบิ่ง
อืม
ค่ะ
อืม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะเด้อเนาะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ
อืม อืม <coughs> มากินข้าวนำกัน
คนเห็ดไข่พี่น้อง
อืม
ใส่ถุงเสร็จละ ไม่ได้เตรียมพร้อม
กินแล้ว ก็จะฟ้าวไปเฮ็ดคลิป
ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้ออยู่ในช่องทาง
อืม
อ่า คลิปสั้น คลิปสั้นช็อตเนาะค่ะเนาะเฮ็ดคู่กันกับเอื้อยเพิ่นนี่แหละค่ะ
อืม
บ้าๆบอๆไป
<chuckles>
ม่วนก็
อืม
เบิ่งบ่ม่วนก็เบิ่งให้ได้เด้อค่ะพี่น้องจ้า
ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนคือกันเด้อเนาะ อ้อมก็กำลัง อ่า ศึกษาเรื่องเข้าไป อ่า เบิ่งไปทักทายเพื่อนในช่อง YouTube กำลังศึกษาอยู่พี่น้องจ๋าก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้ะเด้อเนาะ นี่ มา ให้กำลังใจกัน มากินข้าวนำกัน <coughs> อืม อึ๊บ ค่อนข้างจะอิ่มเด้น้องแพร
อืม
อืม
ขอบคุณ หกสิบเอ็ด คนดูค่ะ ทักทายกันพี่น้อง
อืม
ยืนยันตัวตน
อืม
อืมมะเขือหวานนะ
อืม
อืมไม่ครับเหมือนพี่น้องหวานบ่หืนหวานอยู่
อืม บักเขือเปราะ บ้านพี่เอิ้นบักเขือไข่เต่า
อืมแต่ว่าบางเจ้าซื้อมามันสิแก่เด้อเอ้ยมันสิหืน
อืม
อันนี้หน่วยเป็นตาแก่แต่บ่แก่หวาน
มาพี่น้องมา มากินข้าวนำกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ บ่จักว่าจะเว้าอิหยังเนาะ บ่จักว่าเว้าอิหยังเนาะแพรเนาะ เว้าบ่ บ่ค่อยเป็นพี่น้องจ๋า อืม
ยายแพรพาแซ่บพาม่วน
แซ่บบ่ครับ อืมแซ่บแซ่บ
<laughs>
มามา มากินนำกัน เบิ่งบักเขือ
ช่องพี่อ้อมก็จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Jampee Ariyawong ฮะอิ่มแล้วเหรอ
อืม อืมอืม อืม มาทักทายกันอีกคือเก่าน่ะ เอาแพ้เนาะ
อืมครับ เอาพี่น้องทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะคะเนาะ
อือฮึ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อทุกการรับชมทุกการทุกคอมเมนต์เลยค่ะพี่น้องไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไผกะ
อืม
อืมใช่ไหม
ก็ขอ
คิดฮอดเด้
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ฝากเนื้อฝากตัว อ่า ช่องของ อ่า จำปี
ใช่
Jampee Ariyawong จ้ะพี่น้องจ๋า
ยายแพ้พามวลพา
เนาะ
ยาย
แสบเด้อพี่น้อง
อือฮึ
เรียบร้อย เรียบร้อยอะไรรู้ไหม
ค่ะ
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
มันเรียบร้อยเพราะอะไรรู้ไหมยาย
กากบาทซ้ายมือพี่
เพราะ
มีไหม?
อันนี้ไง
ใช่
เรียบร้อยเหยื่อ
อืม